จริงๆ คือด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะ เป็นเรื่องของความแบบไม่ถนัดด้วย มันไม่ค่อยติดเท้าด้วย มันลื่นด้วย มันอันตรายนะ อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ห้ามขาดเป็นเด็ดขาดเลย ถ้าคนปั่นรถเช้ามืด หรือว่าปั่นรถในตอนกลางคืนเนี่ย สวัสดีครับ ผมไมค์ครับ Impoma Studio ครับผม วันนี้จะมาแนะนำ ห้า อย่างนะ ก่อนที่จะออกไปปั่นจักรยานมีอะไรบ้าง ข้อแรกอะอะไรก็ได้เลย อย่าซื้อหมวกปลอม คือซื้อหมวกแท้แต่ราคาที่เราไหวดีกว่า โครงสร้างในหมวกเนี่ยจริงๆ คือผมเคยผ่ามาดูเล่นนะมันมันมันไม่มีอะไรเลย มันแค่โฟมเปล่าๆ โง่ๆเลย ถ้าแบบเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุอะถ้าหมวกปลอมคือแทบไม่ protect อะไรเราเลย จริงๆ คือควรวัดรอบหัวเลย คือหมวกทุกใบมันจะมีรอบหัวที่เขากำหนดเอาไว้ เลือกให้พอดีนะ เลือกใหญ่ไปคือมันจะออนแอนละเวลาอุบัติเหตุเนี่ยมันอาจจะแบบพลิกไปด้านนี้ได้พลิกไปด้านนี้ได้ แล้วถ้ามันเล็กไปอ่ะมันจะเจ็บมันจะไม่สบายเวลาปั่นเลือกหมวกที่พอดีนะ อย่างที่สองนะคือกระติกน้ำส่วนเนี้ยสำคัญไม่แพ้หมวกเหมือนกัน เราไม่แนะนำให้ใช้กระติกน้ำแบบห้าบาทสิบ บาทอ่ะอ่ะคืออยากให้ใช้กระติกน้ำที่เป็นของจักรยานเลย ซึ่งรายละเอียดของมันก็จะมีเพิ่มเข้าไปอีกว่ากระติกน้ำเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่เหมาะสมกับการปั่นเราไหมแล้วก็จุกเนี่ยมันจะมี สอง แบบ มันจะมีที่จุกแบบว่าดึงขึ้นอ่ะกับจุกอย่างหนึ่งคือจะเป็นจุก auto ด้วยความที่เราเสียเหงื่อตลอดเวลาควรดื่มน้ำทุกๆสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะให้น้ำเพียงพอในร่างกายปั่นต่อไปได้ยาวๆ อย่างที่สามนะครับคือรองเท้า อันนี้อันแรกแนะนำก่อนเลย อย่าใส่แตะปั่นจักรยานนะครับ จริงๆ คือด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะ เป็นเรื่องของความแบบไม่ถนัดด้วย มันไม่ค่อยติดเท้าด้วยมันลื่นด้วยมันอันตรายนะใส่รองเท้าแตะปั่นจักรยานผ้าใบถ้าคนเริ่มต้นโอเคมากๆครับจริง ๆ คือไม่จำเป็นต้องใส่ cleat ตั้งแต่เริ่มปั่นนะจริง ๆ ควรปั่นไปทำความรู้จักกับรถก่อน ค่อยเลือกจะไปใส่ cleat มาถึงรองเท้า cleat นะจริงรองเท้า cleat แม่งคือแบรนด์เยอะมาก คือลักษณะของรองเท้าแต่ละแบรนด์ก็จะไม่เหมือนกัน บางยี่ห้ออบได้บางยี่ห้ออบไม่ได้ จริง ๆ คือเลือกรองเท้า cleat ด้วยการวัด sizing ตอน fitting นะครับจริงวัดเลย แล้วก็เรื่อง cleat ที่ใส่ก็เลือกแล้วแต่ท่านชอบเลย อย่างที่สี่นะครับเวลาเราออกทริปนะไปคนเดียวไปกับแก๊งเนี่ยแล้วไม่มีรถ service ที่ควรเตรียมไปคือยางในกับสูบนะ จริง ๆ จะเลือกเป็นสูบแบบสูบมือก็ได้ติดอยู่กับรถยางในเนี่ยก็เลือกไปเลยครับมีขนาดจุ๊บหลายขนาดแล้วแต่ขอบล้อเรา จริง ๆ ถ้าเอาให้เหนียวนะ เตรียมที่ปะไปด้วยปะเย็นอ่าอันนี้อย่าลืมเหมือนกันถ้าไปออกทริปไกลๆหรือว่าปั่นข้างนอกปั่นถนนนะอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้ห้ามขาดเป็นเด็ดขาดเลยถ้าคนปั่นรถเช้ามืดหรือว่าปั่นรถในตอนกลางคืนเนี่ยคือไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้า คือไฟท้ายเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกเลยนะว่าคุณคนนั้นเนี่ยขี่จักรยานจริง ๆ หรือเปล่า คือถ้าไปในบรรยากาศที่มันมืดอะจักรยานมันเป็นจุดที่มันรับสายตามากๆ คือไฟท้ายเป็นตัว save ชีวิตเลยนะ คือผมว่ามันสำคัญกว่าหมวกอีก ใครชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับใครอยากได้อะไรนะในผมที่เกิดมาเนี่ยห้าอย่างเนี้ยติดต่อที่ Impoma Studio เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ